เสียงของประชาชนสู่การพัฒนาจังหวัดกาฬสินธุ์ ครั้งนี้ลงพื้นที่ ณ ตำบลหัวหิน อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 นางเฉลิมขวัญ หลอดตระกูล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ลงพื้นที่รับฟังปัญหา ณ ตำบลหัวหิน โดยมีนายอัครนันท์ ปัญญาเจริญโรจน์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวหินให้การต้อนรับ
จะยิงเข้ามาเติมน้ำในหนองว่า ยิงพลาดมาเข้ามาหาหนองนี้ของหนองเสือหนองเสือตำบลเวอร์
เสือ เวอร์
ยางตลาดเขาก็มีปัญหา ที่ผมบอกว่าถ้าสถานีสูบน้ำตัวนี้เสร็จ จะสามารถผลิตกุ้งได้เดือนละ5 ตัน เป็นอย่างน้อย เพราะคนแถวนี้จากการเลี้ยงปลูกอ้อยทั้งหมดนี่ก็
ก็จะเปลี่ยนเป็นกุ้ง
จะเปลี่ยนเป็นเลี้ยงกุ้งหมด นะครับ
ค่ะ
ถนนเส้นนี้ปัญหาที่เป็นอยู่เลยก็คือหนึ่งหน้าน้ำเนี่ยน้ำท่วมหมด ท่วมก็ประมาณสักเลยหัวไปนี่แหละ
เลยหัวเราไปแล้ว
ใช่ครับผม แล้วก็ ทำให้บล็อกที่มีอยู่บล็อกอยู่อันเดียวเนี่ยน้ำมันผ่านไปไม่ได้ทำให้ถนนนี่เกิดทรุดตัวแล้วก็เสียหาย
แล้วก็จะเป็นเหมือนเดิม การแก้ไขปัญหาอย่าง ยั่งยืนคือต้องทำไง
คือการทำสะพานครับ เพื่อให้น้ำมันลอดผ่าน แล้วยกระดับสูง
อ๋อ ยกระดับสูง
ให้พ้นน้ำ
โอ้ยอย่างนี้ก็ต้องยกทั้งถนน
ครับ ถนนเนี่ยจะมีการขุดลอกในนี้ก็จะเอาดิน
ขึ้นมาถม
เข้ามาถมใส่ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเบื้องต้นวันนี้เราก็ได้โครงการที่จะต้องแก้ไขปัญหาระยะยาวในการป้องกันและแก้ปัญหาทั้งภัยแล้งและภัยน้ำท่วม
ครับ ใช่
เพราะว่าเวลาภัยแล้งก็คือไม่สามคือเนี้ยน้ำเขื่อนนะแต่น้ำเขื่อนไม่สามารถที่จะดึงน้ำมาใช้ได้เลยเวนี้ดังนั้นเนี่ยวันนี้โครงการที่จะเกิดขึ้นก็จะเป็นการประสานแผนเกินศักยภาพของท่านนายก
ใช่ ครับ ครับ
อัครนันท์นะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวหินเนี่ยมายังอบจ.กาฬสินธุ์แต่เบื้องต้นเนี่ยอบจ.จะให้ทางทีมกองช่างโดยผอ.กองช่างอบจ.ท่านผอ.เตรียมการนะคะกับนายช่างเนี่ยมาออกแบบร่วมกันกับทางเขื่อนแล้วก็ชลประทานด้วยว่าจะออกแบบแบบไหนถึงจะเหมาะสม
ครับ
และสามารถที่จะ แก้ไขปัญหาตรงจุดนี้ได้นะคะซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในกระบวนการของการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนนะคะก็เดี๋ยวจะให้ทางทีมกองช่างมาสำรวจออกแบบและประสานกับท่านนายกอีกครั้งหนึ่งนะคะโอเคค่ะค่ะค่ะดีค่ะ
ครับ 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 ขอบคุณท่านนายกครับ